I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เส้นทางหฤโหดกับแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี 2017 ถึง 2018 แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันสถาปนาตัวเองเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของสโมสรลิเวอร์พูล นี่ถือเป็นฤดูกาลที่ 6 ของเขาในถิ่นแอนฟิลด์โดยการยืนระยะของเขาถือว่ายอดเยี่ยมเอามากๆแฟนบอลหลายคนมองว่าเขาคือคนที่นำพลังงานมาสู่ทีม โรเบิร์ตสันถือว่าประสบความสำเร็จกับทีมลิเวอร์พูลอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเอฟเอคัพลีกคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพและสโมสรโลกแต่ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ไกลเกินความฝันเพราะก่อนหน้านั้น เขาก็ยังเป็นนักเตะระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพอยู่เลยนะครับ ช่วงนี้เราลองไปย้อนความทรงจำเกี่ยวกับเส้นทางลูกหนังของเขากันผ่านมุมมองว่าบุคคลใกล้ชิดทั้งหัวหน้าแมวมองและหนึ่งในทีมงานของฮัลซิตี้อดีตต้นสังกัดเก่าของเขาระหว่างปี 2017 เพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลาเราลองไปติดตามกันเลย ย้อนเวลากลับไปในช่วงปี 2014 สแตน โทรเนอร์หัวหน้าแมวมองของฮัลซิตี้ออกเดินทางขึ้นไปทางตอนเหนือ ข้ามชายแดนไปยังประเทศสกอตแลนด์จุดมุ่งหมายของเขานั่นคือการไปซุ่มดูฟอร์มการเล่นของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันซึ่งตอนนั้นเป็นเพียงแค่ดาวรุ่งในวัย 20 ปีของสโมสรดันดียูไนเต็ดที่มีคิวออกไปเยือนฮิเบอร์เนียนในเกมลีกสูงสุด เทอร์เนอร์ใช้เวลาดูฝีเท้าของแบ็กซ้ายรายนี้เพียงไม่นานเขาก็ตัดสินใจนำเสนอให้กับฮัลซิตี้คว้าตัวมาร่วมทีมในที่สุด โดยย้อนความทรงจำว่า ผมคิดว่าผมใช้เวลาดูฟอร์มการเล่นของโรเบิร์ตสันเพียงแค่ 25 นาทีเท่านั้นผมเคยเห็นเขาลงเล่นมาแล้วในเกมที่ไปเยือนคิวมานอกผมออกไปคุยโทรศัพท์ในช่วงพักครึ่งเวลา โดยมีปลายสายคือผู้จัดการทีมของเราอย่างสตีฟ บรูซ บรูซถามผมว่านายแน่ใจแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับนักเตะคนนี้ หัวหน้าแมวมองของฮัลซิตี้กล่าวต่อไปว่า ผมตอบเขาไปว่าแน่นอนครับผมมั่นใจหลังจากประโยชน์ดังกล่าวฮัลซิตี้จึงตัดสินใจคว้าตัวแข้งรายนี้มาร่วมทีมในราคาเพียงแค่ 2.85 ล้านปอนด์ เทอร์เนอร์บอกต่อไปว่าการที่ดาวรุ่งคนนี้เคยถูกทีมดังในบ้านเกิดอย่างกลาสโกว์เซลติกปล่อยตัวออกจากอะคาเดมี่เพราะฝีเท้าไม่ดีพอกลายเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ฮัลซิตี้อยากได้ตัวเขามาเสริมทีมเพราะมองว่านี่คือนักเตะที่สามารถตอบสนองต่อความผิดหวังได้อย่างยอดเยี่ยม โดยกล่าวเสริมว่า เมื่อเราดูจากประวัตินักเตะแล้วโรเบิร์ตสันเคยผ่านอะคาเดมี่ของกลาสโกว์เซลติกแน่นอนว่าเขาเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นเสมอมาว่าตัวเองสามารถฟื้นตัวจากความพ่ายแพ้ได้คุณก็เห็นทันทีว่าเขามีความสามารถและทำทุกอย่างได้ดีฤดูกาลแรกกับฮัลซิตี้ในปี 2014 ถึง 2015 เต็มไปด้วยความทรงจำมากมายนอกจากประสบการณ์การเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนั้นการตกชั้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญทำให้เขาได้เติบโตในเส้นทางลูกหนัง ขณะที่คริสเบอร์ชินหนึ่งในทีมงานโค้ชของฮัลซิตี้ในช่วงเวลานั้นก็ออกมาเปิดเผยบ้างว่าโรเบิร์ตสันยังคงเป็นดาวรุ่งและเป็นเพียงแค่เด็กเงียบๆนอกจากนี้ก็ยังคงเป็นคนที่ขี้อายอยู่เสมอนั่นถือว่าเป็นความเข้าใจเมื่อคุณย้ายมาเล่นกับสโมสรแห่งใหม่ทุกคนคอยช่วยเหลือเขาเพียงไม่นานเขาก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ตลอดฤดูกาลแรกนั้นผมเห็นถึงการพัฒนาการการเติบโตอย่างมั่นใจเขาสร้างเรื่องผิดพลาดบ้างตามภาษานักเตะอายุน้อยกระนั้นเขาก็คอยเรียนรู้ในแต่ละเกมที่ลงไปเล่นเขาพยายามลดจุดอ่อนและเพิ่มจุดแข็งของตัวเองทั้งแนวทางการวิ่งขึ้นลงในสนามพร้อมกับการใช้เท้าข้างถนัดเขาเรียนรู้อย่างรวดเร็วจากบุคคลที่เขาให้ความเคารพ ฤดูกาลต่อมาโรสันลงเล่นให้กับฮัลซิตี้รวมทุกรายการ 52 เกมสามารถพาทีมเลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษได้เป็นผลสำเร็จท่ามกลางความยินดีของทีมงานโค้ชที่มองว่าเม็ดเงิน 2.85 ล้านปอนด์นั้น ที่ลงทุนไปกลับกลายมาเป็นแบ็กซ้ายที่รอวันเติบโตเติบใหญ่ในวันข้างหน้า เบอร์ซินกล่าวทิ้งท้ายว่าการแข่งขันในเดอะแชมเปี้ยนชิพคุณต้องทำงานหนักมากเพราะคุณต้องพยายามเลื่อนชั้นให้ได้ถ้าไม่เต็มใจจะถลกแขนเสื้อขึ้นสู้คุณก็จะไม่มีวันไปไหนได้ไกลคุณต้องเรียนรู้จากสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับตัวคุณเอง คุณจะต้องเข้มแข็งบางเรื่องที่คุณอาจหาไม่ได้จากการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำในเดอะแชมเปี้ยนชิพคุณจะถูกทดสอบมากกว่าพรีเมียร์ลีกตอนนี้เขามีทัศนคติแห่งความไม่ยอมแพ้ติดตัวแม้แต่ตอนที่เขากลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลเขาจะยังไม่พอใจอะไรง่ายๆและต้องการที่จะผลักดันตัวเองต่อไปจากการพิสูจน์ตัวเองกับฮัลซิตี้ส่งผลให้ปี 2017 ลิเวอร์พูลตัดสินใจซื้อเข้ามาร่วมทีมด้วยเม็ดเงินราว 8 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นเงินจำนวนที่น้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับความคุ้มค่าและผลงานพร้อมกับการก้าวมาเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดคนหนึ่งในยุโรปนะครับ ลิเวอร์พูลมีลุ้นกูรูของ Sky Sport นะครับวิเคราะห์อนาคตจูดเบลลิงแฮมตลาดซัมเมอร์หน้า สโมสรลิเวอร์พูลกับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมวันคิดสังกัดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในตลาดการสแกนนักเตะซัมเมอร์หน้าจากการวิเคราะห์ของฟลอเรียน แพลเทนเบิร์กผู้สื่อข่าว Sky Sport เยอรมนี มิดฟิลด์ในวัย 19 ปีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทัพหงส์แดงอย่างหนาหูเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงก่อนเส้นทางตลาดนักเตะเมื่อทีมของเจอร์เก้นคล็อปประสบปัญหาวิกฤตขาดตัวเลือกในแดนกลางจากอาการบาดเจ็บของแข้งทีมชุดใหญ่เบลลิงแฮมมีชื่อเป็นหนึ่งในตัวเลือกลำดับต้นๆของพวกเขาก่อนที่จะปิดดีลคว้าตัวอาตูเมโลจากยูเวนตุสมาร่วมทัพภายใต้สัญญายืมตัวพ่วงกับออปชั่นซื้อขาดผู้สื่อข่าวชาวเยอรมันชี้ว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่เบลลิงแฮมจะบอกลาดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยมีลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เขากำลังจะได้กลายเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์และผมมั่นใจว่าเขาจะลาทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี 2023 อย่างแน่นอนแพลนเทนเบิร์กแสดงทัศนะบางทีจุดหมายปลายทางจะเป็นลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นไปได้ผมคิดว่าทั้งสองทีมนี้แหละมีสิทธิ์สูงที่จะคว้าตัวแข้งวัยกระเตาะไปร่วมทีมทั้งนี้รายงานระบุว่าแมนซิตี้เพื่อนร่วมลีกสูงสุดในแดนผู้ดีก็เป็นอีกรายที่ตกเป็นข่าวจับตาสถานการณ์ของเบลลิงแฮมอย่างใกล้ชิดนะครับโอ้โห ซึ่งฤดูกาลหน้าเนี่ยโอ้โหจะเป็นการแข่งขันการซื้อตัวเกทับเงินกันอย่างหนักหน่วงแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยก็เล็งไว้ตั้งแต่นานๆแล้วนะฮะสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับฉะนั้นฤดูกาลหน้านะครับต้องมาติดตามแล้วนะครับว่าจูดเบลลิงแฮมจะลงเอยที่ไหนแต่ลิเวอร์พูลของเราก็มีภาษีที่ดีกว่านะครับเป็นทีมเต็งเลยเพราะจูดเบลลิงแฮมนั้นยอมรับว่าเขาชื่นชอบลิเวอร์พูลนะครับและก็สนิทกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันก็ต้องลุ้นกันในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับเป็นรอบเย็นของวันที่15 กันยายนนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ